ครับวันนี้พามาชมโครงอีแต๋นครับผมโครงรถอีแต๋นเป็นครัชชีรถยนต์ครับ5เกียร์เดินหน้าครับ มุลเล่ไฟวินขาดครบนะครับพวงมาลัยครบ กระบะ ยังสวยอยู่นะครับ ไม่ครบครับ แต่ครัชชีมีปะดามครับผม ครัชชีมีปะดามหลายจุดครับ นี่เป็นเปิดข้าง3ทิศนะครับ เปิดด้านข้างซ้ายขวาแล้วก็ ด้านท้ายครับ เป็น5เกียร์เดินหน้าครับ ก็ ราคาไม่แพงครับผม 28,000 บาทครับผม ราคานี้จะส่งฟรี150 กิโลครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับตัวนี้วางเครื่องคูโบต้าได้นะครับเครื่องยันมาเครื่องอะไรก็ได้หมดนะครับ ทำแท่นไว้เรียบร้อยแล้ว ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาครับที่ 0860573965 ครับ ครับสวัสดีครับ